ขอบคุณตาคำคูณหนึ่งเก้าสี่แล้วนี่แหละก็อย่าลืมแวะให้กำลังใจกันเนาะน้องยาก็ทุ่มสิบเก้าเนาะก็อย่าลืมแวะให้กำลังใจกันเนาะมีคลิปมีอะไรก็ไปให้กำลังใจกัน คุณแม่มก็สามเวลาหลังอาหารเนาะ สวัสดีครับลุงวุฒิ ลุงวุฒิคนเดิมคนเดิมมาแล้วไม่ได้อยู่ปทุมแล้วตอนนี้น่าจะไปอยู่บุรีรัมย์แล้ว <laughs> เห็นเดินสายตลอดเห็นเดินสายตลอด <laughs> ลุงวุฒิก็ยายวายยายวาย วัดก็ลุงวุฒิลุงวุฒิ วัดก็เกือบแล้วเกือบแล้วของแดงก็ สู้สู้สู้มาเนาะ ลุงวุฒิก็ไม่นานก็ ก็วายอ๋อไม่นานก็วาย <laughs> เสียดมันสะท้อนตาเนาะเดี๋ยวมันสะท้อนตา พี่พัดก็คันแขวคันแขว <laughs> ชีวิตก็อยู่ไปอีกร้อยปีก็พอแล้วพี่พี่พัดอยู่อีกร้อยปีพอแล้ว <laughs> ไม่ต้องแข่งขัน อยู่อีกร้อยปีก็อยู่อีกสี่สิบปีก็ครบแล้วร้อยปี <laughs> อยู่ร้อยปีก็สบายสบายแล้วไม่ต้องซีเรียสมากมาย ฉันจะดึงแกไปด้วย <laughs> แดงกำลังใจมาลุงวุฒิก็ไปตามกฎของโลก ใบนี้ วุฒก็รอก่อนเด้อพระเอกกำลัง ลดหุ่นได้ไว้ <laughs> ไม่ร้อนเลย <laughs> อากาศก็กำลังเริ่มร้อนแล้วเนาะตอนเริ่มร้อนแล้วขอตัวเด้อ <laughs> พุงสวัสดหงสวด <laughs> ขอให้ไปดี <laughs> ก็ขอบคุณละครับขอบคุณลุงวุฒิเนาะขอบคุณหงแดงเนาะขอบคุณ พี่พัดพี่พัดที่มาให้กำลังใจเนาะในเช้าวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจแหละที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะ ในยาม เช้าๆของทุกวันก็แวะเข้ามาได้เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ส่งกำลังใจเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะส่งกำลังใจเข้ามาได้เรื่อย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจแหละ ในเช้านี้นะขออนุญาตนอนได้เวลาแล้วล่ะได้เวลาแล้ว หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีแล้วเนาะก็ ต้องขออนุญาตทุกท่านแหละลงไลฟ์ก่อนเนาะในเช้านี้เนาะน่าจะขออนุญาตละ ขอให้ท่านทุกคนเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนั่นแหละ เดินทางไปไหนปลอดภัยกันทุกคนเนาะถ้าเดินทางไปเที่ยวไปอะไรกันนะวันหยุดวันนี้พันพักผ่อนก็กลัวก็ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยกันทุกคนเด้อโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าได้เวลาแล้วล่ะ หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีแล้ววันนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณหงแดงเนาะขอบคุณหงแดงลิเวอร์พูลมากๆขอบคุณลุงวูดขอบคุณ พัชรพันธ์คนสวยแล้วนี่แหละสวยยังอยู่ขอบคุณคุณตาคำคูณเนาะขอบคุณน้องหยาขอบคุณคุณวิภาเนาะขอบคุณคุณแหม่มอาชาแนลเนาะ ก็อย่าลืมแวะให้กำลังใจกันนะทุกช่องทางที่เข้าได้เนาะตอนในเช้านี้มุชนะก็นะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนขอบคุณคุณลุงวุฒิขอบคุณมากๆเลยครับสุขภาพแข็งแรงเนาะลุงวุฒิเนาะสุขภาพแข็งแรงเดินทาง เรื่อยๆก็เดินทางปลอดภัยเนาะก็ขอมีความสุขกันนะครับทุกท่านทุกคนพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่เนาะในเช้าวันจันทร์เนาะบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ